สู้ เอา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  สวัสดีครับนักเรียนบ้านหมากแข้งทุกคนนะครับพบกับคุณครูสามารถนะครับแล้วในวันนี้เราจะมาเกาะกระแสนะครับการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนบ้านหมากแข้งของเราซึ่งวันนี้นะครับได้อยู่กับ แคนดิเดตผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานสภานักเรียนของเราทั้งสองหมายเลขเดี๋ยวเราจะให้ได้ทั้งคู่ได้แนะนำตัวเดี๋ยวเชิญจากหมายเลขหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ทวีจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่โอมค่ะ หัวหน้าพรรคเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะ New Generation นะคะ สโลแกนของเราค่ะ พร้อมพัฒนา ตั้งใจทำเพื่อส่วนรวมค่ะ
พร้อมพัฒนาตั้งใจทำเพื่อส่วนรวมเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพรรคที่สองต่อเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวกัญญากรสแกกลางนะคะ ชื่อเล่นชื่อตูนค่ะ พวกพี่มาจากพรรค ดี เอ็น จี Democracy New Generation สโลแกนของพวกเรานะคะ สวยพร้อมใช้มั่นใจเราค่ะ
สวยพร้อมใช้มั่นใจเรานั่นเองครับ การที่เราจะมาเป็นประธานสภานักเรียนนะครับกูขอถามหน่อยว่าคำว่าสภานักเรียนเนี่ยคือมีความหมายว่ายังไงครับแล้วก็สภานักเรียนมีบทบาทอะไรต่อโรงเรียนของเราครับ
ค่ะสำหรับพรรคเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ก็คือกลุ่มนักเรียนค่ะ ที่ได้รับการเลือกจากนักเรียนในโรงเรียนนะคะ เพื่อทำหน้าที่ผู้แทนค่ะ แล้วก็เป็นสื่อกลางระหว่างนักเรียนและคุณครูค่ะ เป็นผู้นำนะคะในการปฏิบัติและชักชวนนักเรียนนะคะ ให้มามีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะ และก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากมีบทบาท เช่นนี้แล้วก็ยังมีอีกคือดูแลทุกสุขค่ะ ของนักเรียนและร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
อืมทีนี้มาฟังความเห็นของพรรคที่สองบ้างครับ
ค่ะสำหรับพวกเรานะคะ สภานักเรียนนะคะ คือการที่เราได้เป็นตัวแทนและเป็นสื่อกลางในการผลักดันและดำเนินกิจกรรมนะคะ ภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านเชิงวิชาการหรือว่าในด้านเชิงสร้างสรรค์นะคะ พวกเรานะคะมีบทบาทในการพัฒนาโรงเรียนนะคะ โดยการที่พวกเรานะคะจะไม่ดำเนินการที่ขัดต่อระเบียบภายในโรงเรียนค่ะ และพวกเรามีหน้าที่ในการประสานงานระหว่างคุณครูและก็นักเรียนภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูโรงเรียนและก็นักเรียนทุกคนภายในโรงเรียนค่ะ
อืม ทีนี้เดี๋ยวจะให้แต่ละพรรคนะครับลองยกนโยบายเด่นๆนะครับของแต่ละพรรคเนาะก็ขอนโยบายแบบแจมๆอ่ะมาหมายเลขหนึ่งเลยครับ
สำหรับพรรคเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ นโยบายข้อแรกของเราก็คือการพัฒนาสุขาภิบาลนั่นเองค่ะ ปรับปรุงซ่อมแซมประตูและกลอนนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีปัญหาค่ะ การเข้าโรงเรียนห้องน้ำนะคะ ก็จะมีจุดที่ชำรุดหลักๆ ก็คือประตูและกลอนค่ะ แล้วเราก็จะเกิดการระแวงค่ะ ว่าจะมีใครมาแอบดูเราหรือเปล่าเวลาเราทำธุระส่วนตัว ก็จะซ่อมแซมตรงนี้ค่ะ จุดที่ชำรุดนะคะ แล้วก็จะตกแต่งค่ะ ทาสีให้ห้องน้ำของเราเนี่ยน่าใช้แล้วก็ดูสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสองค่ะ เราจะจัดกล่องนะคะ ร้องทุกข์ค่ะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รวมถึงคุณครูด้วยค่ะ เขียนถึงปัญหานะคะว่าโรงเรียนของเรามีจุดบกพร่องตรงไหนนะคะ เพื่อที่คณะกรรมการเนี่ยค่ะ เราจะนำไปปรับแล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดค่ะ สามค่ะ จัดกิจกรรมนันทนาการวันสำคัญนะคะ ต่างๆค่ะ เช่น การร้องเพลงนะคะ การประกวดเต้น การประกวดเต้น cover dance ค่ะ การแข่งขัน e-sport นะคะ สี่ค่ะ ส่งเสริมด้านกีฬาค่ะ ก็คือซ่อมแซมนะคะ สนามค่ะ ให้ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยใช้ได้อย่างสะอาด แล้วก็สนุกสนานในการใช้ไม่ต้องกังวลค่ะ ว่าจะมีหลุมหรือว่าพื้นจะแตกชำรุดตรงไหนนะคะ ห้าค่ะ ดูแลค่ะ สอดส่องและบริการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์นะคะ อย่างคุ้มค่าค่ะ แล้วก็หกค่ะ จัดรายการเสียงตามสายนะคะ ขณะพักเที่ยงค่ะ ให้น้องๆนะคะ สามารถขอเพลงได้ค่ะ เพื่อว่าจากเราเรียนหนักๆเนี่ย เรามาฟังเพลงขณะรับประทานอาหาร แล้วก็จะผ่อนคลายนะคะ เจ็ดค่ะ ดูแลตรวจสอบอาหารให้มีคุณภาพแก่นักเรียนทุกคนค่ะ
อืมอันนี้ก็คือนโยบายจากพรรคที่หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะไปฟังนโยบายจากพรรคหมายเลขสองกันบ้างนะครับ
ค่ะนโยบายของพรรค ดี เอ็น จี นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะสานต่อนโยบายรุ่นพี่ค่ะ สองนะคะ เราจะปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดและน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะห้องน้ำแล้วก็โรงอาหารของเรานะคะ จะถูกสุขอนามัยยิ่งขึ้นค่ะ สามนะคะ เราจะมีลูกเหม็นนะคะ ไว้ในห้องน้ำนะคะ เพื่อดับกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์นะคะ และสี่ค่ะ เราจะให้มีเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ในยามเช้า ในยามที่ทุกคนมาโรงเรียนนะคะ ตามเสียงตามสาย และมีเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ตามบริเวณทั่วโรงเรียนเลยค่ะ ห้านะคะ จัดกิจกรรมส่งเสริมบูรณาการผู้เรียนนะคะ ทั้งกิจกรรมทางด้านกีฬา กิจกรรมทางด้าน กิจกรรมทางด้านกีฬาและด้านวิชาการค่ะ และหกนะคะ ผลักดันให้มีการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศค่ะ แล้วก็ผลักดันให้สาวประเภทสองนะคะ ได้ไว้ผมยาวเทียบเท่ากับเพศหญิงค่ะ เจ็ดนะคะ จัดทำให้มีกล่องแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อที่นักเรียนทุกคนภายในโรงเรียนนะคะ สามารถมาหย่อนในกล่องแสดงความคิดเห็น หรือส่งมาที่ Facebook Fanpage ได้ค่ะ และเราจะนำข้อความตรงนี้นะคะ ไปปรับปรุงและไปพัฒนาในภายในโรงเรียนค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีการสนับสนุนจัดทำกีฬา e-sport นะคะ ทุกประเภทที่ทุกคนในโรงเรียนส่วนใหญ่สนใจด้วยค่ะ
อาทีนี้จากสถานการณ์การเรียนในปัจจุบันนะครับ ซึ่งโรคภัยต่างๆเนี่ยทำให้การเรียนเรามีปัญหาถูกไหมอ่าทำให้นักเรียนหลายคนนะครับได้เรียนที่บ้านอ่าไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ครูอยากรู้ว่าในฐานะที่เราจะเป็นสภานักเรียนเนี่ยเราจะมีส่วนร่วมหรือมีส่วนช่วยเหลือเพื่อนๆนักเรียนกันอย่างไรบ้างครับอ่าเดี๋ยวเอาหมายเลขสองก่อนเนาะ
ได้ค่ะสำหรับพวกหนูเองนะคะพวกหนูจะเข้าไปมีส่วนร่วมส่วนร่วมในการเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับโควิดนะคะข่าวสารในแต่ละวันให้กับให้เข้าถึงนักเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะและเราก็จะเข้าไปเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในแต่ละสายชั้นนะคะว่ามีการเรียนการสอนยังไงว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและรวมถึงจะเป็นเสียงผลักดันให้กับนักเรียนทุกคนนะคะในด้านกับการปรับการเรียนการสอนนะคะปรับหลักสูตรให้เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะเพราะว่าพวกหนูนะคะเห็นว่าช่วงนี้สถานการณ์ปัจจุบันนะคะนักเรียนหลายๆคนอาจจะมีเทคโนโลยีที่ยังไม่เพียบพร้อมมากพอค่ะพวกเราจะเป็นแรงผลักดันในการปรับหลักสูตรตรงนี้ให้เหมาะสมค่ะ
อืมอ่ามาฟังหมายเลขหนึ่งกันบ้างครับ
ค่ะสำหรับพรรคเรานะคะก็จะเป็นสื่อกลางค่ะให้น้องๆรับรู้ข่าวสารนะคะภายในโรงเรียนนะคะก็จะจัดกิจกรรมออนไลน์ค่ะเพื่อแบบให้น้องผ่อนคลายค่ะจากการเรียนออนไลน์หนักๆนะคะก็จะให้น้องเล่นเกมสนุกค่ะในเพจของเราค่ะ แล้วก็จะแชร์เทคนิคต่างๆนะคะแล้วก็ความรู้เก็บความรู้ต่างๆรอบตัวให้น้องๆค่ะโดยให้น้องอ่ะมาติดตามแฟนเพจพี่นะคะ New Generation ค่ะเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อ่ะทีนี้ในปีนี้นะครับจากที่สังเกตนะครับผู้สมัครตำแหน่งประธานสภานักเรียนครับเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยอันที่ครูอยากถามเนี่ยว่าตามทัศนคติของเราเนี่ยการที่ผู้หญิงนะครับจะขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นผู้แทนของนักเรียนทั้งโรงเรียนนะครับเราจะมีการวางตัวอย่างไรหรือคิดว่าการที่เราเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะส่งผลต่อการทำงานของเราไหมอ่าขอหมายเลขหนึ่งก่อนเลยครับ
ค่ะ สังคมไทยนะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะก็จะมีส่วนที่ยอมรับในตัวผู้หญิงแล้วแล้วก็จะมีอีกส่วนน้อยค่ะที่ยังไม่ยอมรับยังไม่เปิดกว้างเรื่องที่จะให้ผู้หญิงขึ้นมาเป็นผู้นำค่ะ พรรคเรามองว่าการให้ผู้หญิงมาเป็น ผู้นำนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะมันอยู่ที่ความสามารถค่ะ ความเท่าเทียม ไม่เกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับเพศอะไรต่างๆเลยนะคะ มันเกี่ยวที่ความสามารถของเราเองค่ะ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียวค่ะผู้ชายก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานอย่างเดียว ทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ค่ะแค่แสดงมันออกมาแค่นั้นเองค่ะ
อืมทีนี้มาฟังความเห็นจากหมายเลขสองกันบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะหนูในอดีตเองนะคะผู้หญิงทุกคนนะคะถูกปลูกฝังว่าจะต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีไม่ไม่ถูกถูกสอนมาว่าต้องเป็นผู้นำที่ดีแต่ในปัจจุบันเองนะคะเปลี่ยนไปมากแล้วค่ะผู้หญิงถูกโตในเติบโตขึ้นมาในที่มีเป้าหมายขยันแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นหนูเชื่อมั่นว่าผู้หญิงนะคะสามารถทำงานได้ดีและเป็นผู้นำได้ดีไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะ
อืมอันนี้คือความเห็นจากหญิงแกร่งทั้งคู่นะครับ เอาทีนี้มาดูคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายคือจากสมาชิกพรรคที่เรามีหลายคนเนี่ยอ่ะครูอยากทราบว่าทำไมเพื่อนถึงเลือกเราให้มาเป็นประธานพรรคและชิงตำแหน่งประธานสภานักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอหมายเลขหนึ่งก่อนละกัน
ค่ะ ที่ได้มาเป็นนะคะ เพราะเกิดจากผลโหวตค่ะ ก็คือคนในพรรคเราใช้หลักการประชาธิปไตยค่ะ คงเป็นเพราะน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆในพรรคค่ะ เห็นว่าเราเป็นรุ่นพี่มีอายุ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ดูมีเหตุผล แล้วก็น้องๆไว้ใจค่ะ ที่จะให้หนูมาเป็นประธาน เราก็แสดงให้น้องๆเห็นว่าเราอ่ะอยากพัฒนาโรงเรียนของเราจริงๆนะ เราจะทำให้ได้ น้องๆก็เลยไว้ใจเราค่ะ แล้วก็เลือกเราเป็นประธานค่ะ
อืมอ่ะมาเราไปครับ
ค่ะสำหรับพรรคหนูนะคะ มันเกิดจากการที่ตัวหนูเองนะคะ ได้อาสาที่จะไปเป็นประธานของพรรคค่ะ แล้วเพื่อนๆในพรรคหนูเองนะคะ ก็เห็นด้วยกับการที่หนูได้มาได้รับตำแหน่งนี้นะคะ และโดยความเห็นส่วนใหญ่เกิดจากประชาธิปไตยเป็นหลักค่ะ จากประสบการณ์ของหนูเองนะคะ จากที่หนูได้ไปเป็นหัวหน้าห้องหรือหัวหน้างานต่างๆ หนูก็ได้รู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รู้การรับผิดชอบมากขึ้น และทำให้หนูรู้ว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราเพียงคนเดียวค่ะ หนูจึงมั่นใจว่าหนูเหมาะที่จะได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ
อืมอันนี้ก็คือความเห็นนะครับของผู้สมัครประธานสภานักเรียนของเราทั้งสองหมายเลขนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้แต่ละหมายเลขนะครับได้ฝากอะไรถึงน้องๆอ่ะเชิญหมายเลขหนึ่งก่อนเลยครับ
ค่ะสำหรับพรรคพี่นะคะ เบอร์หนึ่งค่ะพรรคเยาวชนรุ่นใหม่ New Generation นะคะ สโลแกนของพี่ก็คือพร้อมพัฒนาตั้งใจทำเพื่อส่วนรวมค่ะ แล้วเราก็อยากจะบอกว่าเราทำได้จริงๆค่ะ สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดไม่ใช่การแค่บอกเฉยๆ ไม่ใช่แค่พูดเฉยๆ แต่ว่าเราทำได้จริงๆค่ะ อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ามาเบอร์สองมั้งครับ
สำหรับพี่เองนะคะ พี่ขอฝากเฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะ น้องๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ จะมีแนะนำสมาชิกแล้วก็แนะนำนโยบายทั้งหมดนะคะ Facebook Fanpage ดี เอ็น จี สวยพร้อมใช้มั่นใจเราค่ะ
อ่านี่ก็คือความเห็นนะครับจากผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานสภานักเรียนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสองหมายเลขนะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากถึงนักเรียนนะครับอย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในวันที่
สิบสองค่
สิบสอง
อ่าสิบสอง
ะ
มกราคมนี้ครับเดี๋ยวทางรุ่นพี่จะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนได้ร่วมโหวตเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานสภานักเรียนคนต่อไปนะครับสุดท้ายนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ